มา อ่ะ คำหนึ่งเผ็ดนะสิ ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้ บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
ไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยง
ครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มาอัปเดต หน่วยหนังกลางแปลงในปี 2566 นี้นะครับ ก็เป็นหน่วยเดชาภาพยนตร์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Facebook เดชาภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องเราได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดต ผลงานนะครับ ในปี 2566 นี้นะครับ ทางเดชาภาพยนตร์ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ รับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับสำหรับหน่วยเดชาภาพยนตร์นั้นก็เป็น หน่วยหนังที่มีมานานคู่ ร้อยเอ็ดนี้ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยที่ทางทีมงานเราก็ได้ติดตามผลงานบ่อยๆทาง Facebook นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ดูกันสดๆนะครับ แต่ก็ยัง ติดตามชมแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆ ทาง Facebook อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งหน่วยเดชานั้นก็เป็นหน่วยหนังแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ รับความนิยมอยู่ในเขตสุวรรณภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปใช้ แบบล้อมผ้านะครับ ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ ซึ่งหน่วยหนังแปลงทุกวันนี้ ไม่ค่อยจะมีการฉายแบบล้อมผ้ากันแล้วนะครับ ก็เป็นหน่วย เดชาภาพยนตร์นะครับ อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ยัง คงอนุรักษ์การล้อมผ้าไว้อยู่นะครับ แล้วก็ทางทีมงานช่องของเรานะครับ ก็ติดตามบ่อยๆทาง Facebook นะครับ ก็จะเห็นทางหน่วยไปฉายล้อมผ้ากันให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงในเขตอำเภอสุวรรณภูมิแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อเดชากันได้นะครับ ที่เบอร์โทรนี้นะครับ บนจอนี้ครับก็ลองโทรไปได้เลยนะครับ ในปีนี้ก็ มีหนังใหม่ๆมากมายนะครับไม่คอยต้อนรับเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่ง มีกันเยอะมากนะครับถ้าแฟนๆนะครับ อยากได้หนังใหม่ๆราคาไม่แพงก็ โทรไปสอบถามกันได้นะครับ เดชาภาพยนตร์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยเล็กๆ แต่ระบบแสงสีเสียงนั้นก็ คมชัดนะครับ เสียงก็หนักแน่นดีนะครับ เหมือนกับที่ไตเติ้ลต้นคลิปนะครับ ที่ทางช่องเราได้โพสต์ทิ้งไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวของเดชาภาพยนตร์นะครับ เป็นการอัปเดตปี 2566 นี้นะครับ ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดต่อแล้วก็ให้กำลังใจเดชาภาพยนตร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็มีเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ เพื่อให้แฟนๆ FC ได้ติดตามผลงานกันนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องเราไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ